สิไห้ มันสิไห้ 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 พุ้น มันให้หมู่อุ้มมาน่ะ มันยกคอขึ้นเลยเด้ โอ้ย
เอามา
<laughs> ดีใจ เขาเตาะแขนเพิ่น อ้า เพิ่นเด้งขึ้น
เอา
นี่ บ่เอาตัวดอกคานเอา มันก็บี้ให้เลยนี่ จ้า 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 สบายดีเอฟซีแน่ ทุจ้าไว้ ทุจ้าจะเอาลูก ทุจ้าแล้ว ทุจ้าแล้ว
กลางเบิ่งกลางผู้บ่าวจอย
ทุจ้าแล้ว ทุจ้าแล้ว โอ้ย ใส่ชง แต่ถงบ่ได้แพมเพิร์ส จะได้กันเนียแตกใช่มั้งเลย ขาก็ใน แขนก็ในแล้ว เดี๋ยวนี้ในแล้ว ในที่เป็นบ่าวแล้ว
กาเฒ่าเบิ่งกาว่าก็เบิ่งส่งงงนี่แอะว่ะ
กระเดกกระเดก กระเดกกระเดกกระเดก กระเดกกระเดก มันสิไห้แล้ว มันก็ได้แล้ว มันสิไห้แล้ว แบกไปแบกมา อยู่เบิดเช้า
มันสิเอาเหรอ
นี่เพิ่นยกเบิดขาเบิดแข้งเพิ่นยก
เนาะ ก็หมู่สิเอา หมู่จอกมาหมู่สิเอา
เจ้าบ่เพิ่น
ครึ่งกระโต
ครึ่งกระโตไปเลย
น่ะ
มันชั่ว เปิด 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 ยกก้นขึ้น อ้าว กระเดกกระเดกกระเดก น่าขี้เหนียม กระเดกกระเดกกระเดก
มันไปบงแล้วเนาะ
กระเดกกระเดกกระเดก
เออ ก็จักมันไปบงไง
กระเดกกระเดกกระเดก หัวอีก ชั่ว อู้ว้าว้า หาวนอนแล้ว หากะลุกนี่ หาวนอนอีกแล้ว เอาว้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 า มันชั่วบ่ได้หมู่อุ้มมานั่น คนขี้ไห้อย่าให้หมู่อุ้มมัน มันชั่วจะได้หลายประกันนี่หลาย มันละให้หมู่อุ้มมันได้ตามกเมกมกเมกมกเมกอยู่ เว้ย มันทำออย ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นไป คิ้วยุ่งแล้ว ลุกขึ้น
มันบูดจะมา
ลุกขึ้น หมู่ดึงแขนบ่ขึ้นจักเทื่อ เอาลุกขึ้น อึบ โพด ลุกขึ้นได้ไหม อึบ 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 เดี๋ยวนะ
สบายดีป้า
สบายดีจ้า เอฟซีคู่ทุกคนเด้อ กินส้มมะกะทันกับส้มมะขามพี่น้อง มะกะทันเข้าปากแล้ว อยากมีหนอนนะ อากาศเริ่มร้อนแล้วเด้อพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงดุ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อน ว่าผิด มะขามอ่อน น้องก๊อฟก็บ่สบายพี่น้อง เป็นหวัด
โอ้ย อันนี้ อ้าว บ่จิ้มไปไหน
บ่เบิ่งดีๆ มันเน่า มันมีมด มีบง ฝนตกสามมื้อพี่น้อง ประมาณอีก 3-4 วันไปหาแหย่ไข่มดแดง ฝนตกห้ามแล้วไข่ตึงบัดนี้
โอ้ย เฮ็ดมือกันแหละ อันนี้ เฮ็ดมือน่าจะกิน มือนี่ มือนี่ กัน
อากาศเริ่มร้อนแล้วก็เริ่มอยากกินส้ม บ่ได้ล้าง มันอยากมีฝุ่น ไปปีนเอาหยังน่ะ มันมีหยังอยู่หั่น หายามา
เอาขนม
จกเอ้ย ส่งบ่ได้น้อง แล้วแม่เอาให้ แม่เอาให้ เอาสบายแอะพี่น้อง เด็กน้อยลงท้องหลายพี่น้อง โอ้ย ส้ม โฮงหมอเมืองใหม่มหาไชจนจะเต็ม อากาศเปลี่ยน
อะไรเนี่ย อาจารย์ก็มาแม่ ชิม
เยอะ
ว่ากินบ่ได้ มุมอุ้ย
แซ่บแซ่บบ่ส้มนะ
เผ็ดแม่โอ้ย เออ ใช่
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ทุจ้าเด้อ
สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย